เอ้ย เกินไปหรือเปล่า เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ยตกหมึกมันง่ายจังวะแค่โยนไปก็กิน โอ้โหคนทุกคนครับ3ไม้ ตีสี่ติด3อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
ได้แล้ว
โอ้ยมาทั้งลำทั้งลำ มาคู่ด้วยโอ้ยเบอร์คู่มาแล้ว เบอร์คู่เบอร์คู่อุ้ยมา3สวัสดีครับผมตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่แสมสารอีกแล้วเป็นเช้า ที่ไม่สดใสซะเลยเพราะว่าเราไม่ได้นอน เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ ลงไต <coughs> จะบอกไงดีอ่ะไม่มีใครแล้วไม่มีใครแล้วที่ลงในช่องเนี่ยมีอยู่2คนเนี่ยสี่ช้างก็ไปแสมสารก็จะเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจากน้าอึ่งของเรานั่นเองนะ นี่เขารอที่เรือแล้วเขากำลังยืนรอเท่ๆอยู่ เขากำลังยืนแบบว่า XR Smart Dog อยู่ เอ้ย เรื่องนี้ครับ ไม่ได้ยินนะน้าอึ่งไม่ได้ยิน แต่อูเพิ่งออกไปเมื่อกี้นะแต่อูก็เราก็รู้จักเขานะก็ทักทายกันปกติ อุ้ยแมงกะพรุน นี่ดูแมงกะพรุนดิ เห็นไหม
ปลาหน้าดินมันอยู่
นี่
เอ้ยอย่าเอาตีนไปโดนมันดิ
<laughs> นี่เรากำลังเดินขึ้นเรือแล้วเดี๋ยววันนี้จะดูว่าจะได้หมึกเยอะหรือเปล่าเขาบอกว่าช่วงนี้หมึกหลอดเอ้ยหมึกหมึกหลอดหมึกกล้วยตัวอย่างเข้านะครับ ไม่ได้ตกหมึกมานานด้วย เดี๋ยวดูผลงานวันนี้ดีกว่า ง่วงเหลือเกินเฮ้ยสวัสดีครับ ถึงไม้แรกก็เดี๋ยวลองตีไม้แรกดูโอ้โหเรือเป็น10เป็นร้อย เต็มเลยอะ ข้างนอกคืออ๋อข้างนอก
อุ้ย ขาดเลย
เอ้า
ของผมนี่แหละ
ทำไมเป็นงั้นน่ะช็อกด้วย
โอ้เธอร้อยผ่านไอ้ตรงนี้
อ๋อ
ไม่ได้พัน
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไปแล้วกู
ไม้แรกก็เอาเลยใช่ไหม
ไม้ได้แฟตบูทกูไปเลย
แฟตบูทอะโอ้โห สบายละ
สบายไปแล้ว
เรือเยอะชิบหายเลยแม่ง เฮ้ย ไม่ต้องพูดเยอะเลย โอ้
นั่นไง
มันไม่ต้องอะไรเลยแล้วตกหมึกมันง่ายขนาดนี้เลยเนี่ยเพิ่งรู้เนี่ย
เหมือนเดิมแล้วนะครับ
เฮ้ยตกหมึกมันง่ายจังวะแค่โยนไปก็กิน เฮ้ย นี่นะโยสีเขียวนะผมประเดิมเลยชิคเกอรี่ สีเขียว ตัวแรก นี่ประเดิมตัวแรกสีเขียวเลยนีออน ของดีจริงนะ
เรือมันไหลตามน้ำแต่มันไม่มี
อุ้ย หนูตีไปทางนู้นนะเก็บขึ้นมาใหม่ไหม
โอ้สัตว์ดีไปก่อนเออ
ปล่อยนานๆ ก่อนนิดๆเดี๋ยวตึงเอง เฮ้ยทำไมมันเสียงงั้นล่ะ เฮ้ย อีหยังวะ
มันไปไกลไหม
โอ้ย สองไม้ติดเลยเว้ย
ที่หมายแน่
โอ้โห หมึกจังกินง่ายจังว่า เอ้ย
แจมจัดการแจมไม่จีนวะ
จีน
เจน
เออมาออกเรือจะเป็นปี
เฮ้ย
ไป
เอ้ยรักสีอะไรขนาดนั้นรักสีโยไป ทำไมวันนี้เราหมานจังวะทุกคน เฮ้ยเหนื่อยจริงๆดูนะฮะมาที่สามจะติดหรือเปล่า ทำไมลำอื่นเขาเสียงเงียบจังกันนะอึง
มันเป็นเรื่องดังเดี๋ยวให้อ่าน
เอาผมเสียงดังไปเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก เอาให้เต็มที่นานๆได้พักผ่อน
ผมตะโกนเลยนะถ้างั้นอ่ะ
ไม่อยากกันนั้นเลย
<laughs> อันนี้เงียบต้อง ออกมาตีไกลๆหน่อยแล้วกัน อุ้ยพี่บิวโดนแล้ว
ไม่ใช่พี่กอ
ใช่หรอ
ขอโทษพี่เปิดว่าเอง หวาน
เมื่อคืนลูกค้าขโมยเดอะเบสผมไปไหนวะ
เดอะเบสเลยนะอึง
เบสมือดิ
อ๋อ
กำลังตามหาเบสมืออยู่นี่เรื่องของเรื่อง
เอากลับบ้านลูกค้าติดใจเอากลับบ้านมานะอึง เอ้ย เกินไปหรือเปล่า
เกินไปไหมอะ
เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
หาช็อคไม่เจอว่ะ แกมีช็อค10 ปอนด์นะ
มี12อ่ะพี่
เออ12นั่นหน่อยดิ10 ปอนด์ไปไหนไม่รู้เนี่ย
หนูเปิดให้พี่แม่เลยหนู
แกมัน
เปิดเลยพี่แมว โยสุริแต่มันอยู่ใต้ๆหน่อย ถ้าไม่บนก็อยู่ข้างล่างอะพี่ โหคนทุกคนครับ
ถ่ายรูปหน่อยป่ะ
3ไม้
ยอมแพ้ว่ะ
ตีสี่ติด3อะไรจะขนาดนั้นน่ะ
อืม
ไปเกินปุยมุย
ลงไปปุยมุยเบาๆหน่อยนะปุยมุย กวนเหรอ
นี่เดี๋ยวย้ายใหม่ที่2นะครับก็เมื่อกี้หมานเกินเขาหนีกันหมดแล้ว
ไม่น่าจะติดหรอกเพราะโยนขึ้นทั้งพวง
เดี๋ยวเราก็เริ่มย้ายมาหาเขาเพราะว่าเราจะมาขิงใส่เขาคมใส่พวกลำอื่น รอดูไม้แรกตีเลย แหมไปแก้พันเสร็จแล้ว ตีออกขวาครับนะอึ่ง
หน้าเลยหน้าตรงๆเลยเพราะพี่แมวเขาไม่ได้ถือ
ใช่
ออกมาตรงนี้มันแฟนตัวเอง
กูรอมันตามของมึงมาอยู่เนี่ย
คือถ้ามาตรงนี้นี่เสร็จแล้ว
อืม
โอ้โ
ยามช้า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 
ช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย
ห
ช้าช้า
อือหือ
จุ่มไว้รอพวกมัน ติดแล้วยังไงก็ติด
อือหือ
ไม่มีตาม
มาแบบเรียบๆเงียบ
มันมาเร็วไปอ่ะ
ๆอะไรเร็วไป
เอ็งลากมาเร็วไปอ่ะ
ได้รอบหน้าได้ก็จะ
ลากมันนุ่มๆอ่ะแช่มันนุ่มๆมันใช่ไหมนะอึ้งเดี๋ยวมัน
อุ้ย
มาตอม
อือหือ
ล้างน้ำทะเล
เต็มปากเลย
โหมึกเต็มปากเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยน้ำอย่างเงี้ย
น้ำทะเลอะ
อือ
เอออ๋ออยู่
อือ แบบ เค็มปีเลยเชี่ย ไม่เอาคืนนะ2ตัวละ ตอนนี้ก็ เราก็หาตัวอยู่นะครับผมเราก็ตกมือเดียวเพราะว่าเราเซียนมากเราโปรมากตกกระพง นี่ครับตกแบบ เจอกับวิธีกระพง
มันกำลังเสือกหาที่จืดอยู่แล้วเนี่ย
เคาะกระพง <laughs>
นี่ตัวใหญ่อยู่นะ
ปลาดุกเหรอครับ
ปลาดุก
ไปไหนแล้วอ่ะ
นู่นไงน่ะ
นั่นไง
โอ้ยนู่นไงแต่กล้องไม่เห็นน่าจะไกลลอยคออยู่
ได้ผิดแล้ว
ลอยคอลอยตัวเลยน่ะ
เออดู ตอนนี้ก็ร้อนชิบหายเลย ร้อนขี้เหี้ยเลยอะ
ลงมา
เดี๋ยวเราหาตัวนะครับผมก็ หมานอยู่คนเดียววันนี้เหนื่อยแล้วเมื่อยแขนแล้ว
เหมือนข้างล่างนี่
เออ
เนี่ยมันต้องอย่างนี้
แจมคอยดูใส่คนละไลท์
หมุนมาหมุนมาเลยหมุนมาเลย
หมุนมาจะหมุนมา
ค่อยๆมาเจนอ่ะค่อยๆมา
อุ้ยตามมาตามมาตามมา
ตามมาแจมสาวสาว เจนค่อยๆแช่ไว้ก็ได้เกี่ยวปะ
หมุนมาหมุนมาหมุนมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆหมุน
ไหนข้างหลังข้างล่าง อ่ะแจมยกเลย เออนี่ไงโดนแล้ว
ยังไง
โอ้ยลอยมาเลยเหี้ยโอ้ย เอาขึ้นเลยนะ
มันตามมากี่ตัวนะ
ตัวเดียว ถ่ายรูปคู่อ่ะ เอาป่ะ
แกไม่ต้องลน
มาเลย
มาคู่ด้วยโอ้ยมือคู่มาแล้ว
สาวมาเลย
เขา
มีอีกมีอีก
มือคู่อุ้ยมาสาม
เดี๋ยวโดนลุม
ไอ้แจม
ฮะอุ้ยเจนยอน
คันกู คันกูมึงเห็นไหม
เอ้ยเอาเฮีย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 
4-5 ตัวเลย
โอ้ยแป๊บนึง
ไอ้แจม
เดี๋
นี่
ยว
อยู่นี่อยู่นี่
มึงโอ้โห
อุ้ย
สุดยอดเลย
เอาจับเลย
ไป
ปล่อยไปดิปล่อยลงไปดิ
กำลังวุ่นวาย
โอ้ย
แจมดูด้วยเนี่ยมึงชอบแบบนี้
เอ้ยหมึกปิว
อุ้ย
แจมจับอยู่นะ
ไม่รู้มันกำลังพิมพ์อะไรมาก็ไม่รู้
เฮ้ย
มันจับอยู่นะมันจับเบา
พิมพ์ดาว
เตรียมเลยเตรียมเลย มาฝูงแน่ นี่มาเห็นไหมบอกแล้วมา
เอาไปปั่นเข้ามาคนนึง
เดี๋ยวแจมใจเย็นนี่มีสอง
ไอ้แจมตีดักหลังไง สาม
สามใจเย็นมามึงปั่นมา
ตามแล้วตามที่โยตูดกุ้งแล้วช้าหน่อยช้าหน่อย
ปล่อยจมลงปล่อยจมลง
ก็ได้หมึกติด
ติดแล้วแจม
ไอ้แจมแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาติดอยู่เหรอ
อีกตัวนึงไอ้จับไอ้เจนไปของไอ้เจน
วิ่งเข้าไปดิไอ้แจมแล้วไอ้เจนแล้ว
อุ้ยเอา ไอ้เหี้ยมันติดหนวดเดียว
ว้าไอ้เหี้ย
ปล่อยหย่อน
อันนี้ก็หลุดเหมือนกัน
ข้างหน้าเลย ได้แล้ว
โอ้ยมาทั้งลำทั้งลำ วู้ฮู้
เฮียเดี๋ยวเขาเข้ารอยเราชิบหาย มีของเจนตามอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง
มีตามตัวหนึ่ง
เออลอกอยู่
อยู่ข้างล่าง
แจนพูดว่าอุ้ยไม่มีเลยเอาใหม่ดิ
ไม่ทันแล้ว
ฮะ
บอกว่าไม่มีเลย
มันไม่มีใครหรอกเหรอเนี่ย
นู่นข้างหลัง
ตกไอ้หลอนนี้ต้องใจนิ่งๆแล้วต้องรู้แล้ว
หนู เห็นไหมตัว
นี่ปล่อยอยู่มันไม่กัดสักที
นิดเดียวเอง รู้ step แล้วรู้
มันติดนะอึ้ง
step แล้ว
ติดนะอึ้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยครบทุกคนแล้วลำนี้ แต่เมื่อกี้หลุด
เออเมื่อกี้ก็หลุด
หนวดเดียว
เวลามึงได้มึงอย่าล้นเด็ก
แจงเขาพิมพ์อะไรมาว่าบอกอะไรมา
เขาจะด่าเราเขาด่า
ดูเพื่อนด้วย มันอันตราย จับแล้วจับแล้วนะ
ไม่ทันแล้ว
โอ้โหหลุด
จับแล้ว
จับตอนเจอก็ดี
อ่ะ เขาน่าจะกำลังงอนอยู่
ไม่ มันจับแล้วมันจับตัว
เอาเหรอ
มึงต้อง
ลูกตัวมันไปเดี๋ยวเมื่อกี้
อุ้ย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 
ใช่มึงต้องรูดมันนิดเดียวเอง
เขาชื่ออะไรเดี๋ยวตอนเย็นนะแจง
เขาชื่อ
เดี๋ยวนะอื่นจะได้โอนตังค์
นี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยกู
ช้าๆเริ่ม
ต้องอยู่แล้วแหละ
พี่จับอ่ะ
อืม ไม่ออก
อากาศก็ดีหมึกก็ดีโอ้โหน้าอึ่ง perfect ว่ะ
อุ้ยมาแล้ว
อยู่ว่าตามมา
มีตาข้างล่างนะอึ่ง ข้างล่างเลยอ่ะ
ใช่แจมจัดการดิ
ไปแล้วหยอดเลยมาอีกแล้ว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 ครับผม มาอีกแล้วอยู่ข้างหน้าข้างหน้าเลยพี่ข้างหน้าเลยพี่ เห็นได้หยอดไปก่อน ตรงหนูตรงหนูตรงหนู ตรงหนูเห็นไหม
จับสีชมพู นี่ดูมาเริ่ม
เฮ้ย
เจมปล่อยลงปล่อยลงล่าง
ตามมาแน่
โดน
ตามไหมมีตามไหม
มันมีใครช่วยตัวเองไหมเนี่ย
เฮ้ยฝนลงแล้ววะ ฝนลงแล้ว
ลงสักหน่อยนึงก็ดี
เออ
ลงไม่เยอะอ่ะ
ไม่เยอะไม่กลัวหรอกพี่ กลัวฟ้าแลบแป๊บๆไม่เลย
มีอะไรแล้วโป่งแล้ว
ลาบเลย
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
แต่มัน
มันจับมันรูปมันรูป
ไม่มีก้อนคือเหมือนวันนั้นอะที่มาไต่คุกอะ
เฮ้ย
ไม่ใช่เว้ย
รูป
ใช่แล้วล่ะ ไอ้เหี้ย
เออมันหนูครอบหนูครอบ มาเลย
หมึกหรืออะไรหมึก
อ่ะก็ใช่นะ
ไป
เริ่มอย่างนี้แหละแค่นี้แหละ จะได้ดูมันด้วย
มีไหม
ไม่มี ข้างล่างก็ไม่มี
ยกเลยนะ
น้องมันตัวลูกพี่มันหน่อยอ่ะใหญ่กว่านี้หน่อย
ตัวหูเชื่อหน่อยนะ
เข้มหน่อย
เอ๊ะเอ๊ะหัวเอ๊ะเอ๊ะ
ใช่คอยเก็บทิมตามเลย
โอ้ครึ่งเช้าครึ่งเช้า50ครึ่งบ่ายเท่าไหร่วะ
ร้อยอยู่
อู้
ทางนี้ work อยู่นะนะอื่นให้คนคอยเก็บข้างเลย มันเป็น
เอ้ย ว้าว มาเรื่อยๆจริงๆเว้ย
บ่ายนี้ขอแบบ top spin หน่อย เล็งนานจังเลยอะสาวเอ้ย ไปสักทีดิ
พี่แมวตีตรงไหนอะ
เนี่ยตามสายเลย
นี่ติดมันเนี่ย ที่มันกินเอากินเอาตรงนี้แหละ
นี่
โดนแล้วโดนอีกแล้วน้ำเดือดอีกแล้ว ฝนก็ตก
เขาบอกว่าเดี๋ยวเดือดเนี่ยกำลังจะเดือดแล้ว
ท้องฟ้าจะร้องจะไม่ได้เห็นหน้าน้อง
ใครอยู่ใกล้บ้างอ่ะ
เจน
เออ นี่ตรงนี้
เจนฝากไป
หนูอยู่
ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย ปล่อยรอเลย
ปล่อยเลยปล่อยลงไป
ไปแล้ว
นี่อะ ขึ้นมาเถอะพี่หนวดเดียวหนวดเดียวพี่แมว
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวหลุด
เอาดิเอาดิเออ
เออโดนเลยบ้านออกแล้วเออ
เห็นป่ะ
ค่อยๆยกขึ้นมา
จามกูเก่งป่ะ
เก่งเก่งเก่ง
<laughs>
เออ นี่ทุกคนตกปลากันกลางฝนเลย ฝนตก หมึกก็ตกได้ไหมแมว
แต่อย่าให้มันตกเยอะเฮีย แม่งจับ
ไม่ได้นะ
โอ้ย เสียอย่างเดียวอ่ะ <laughs> ตกปลากลางฝนเสียอย่างเดียว
แจมมึงอยู่ทางไหนเนี่ย
ฮะ
มึงอยู่ทางไหนเนี่ย
อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้า เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ย อะไรวะทิ้งไว้เฉย
ใช่เจมเตรียม
เอาเลยนะ
เดี๋ยวดูให้ น้ำเนิบน้ำเนิบแจม
โอ้โหทิ้งไว้อย่างนาน
สายกูเนี่ยแป๊บนึง อ่ะนี่ปล่อยสายก่อนนะ
ครับพี่
เอาเลยเอามึงมาเลยมึงมาก่อนสายขาด หลุดยัง หลุดแล้ว
หลุดแล้วพี่หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้เมื่อกี้เห็นป่ะทุกคนครับขากล้องแบบถือไว้เฉยก็กินแล้วอ่ะก็คือดูว่ามาใครอ่ะก็คือเนี่ยใครสนใจก็มาได้เลยอ่ะอุ้ย
นี่ไงโอ้โห
ขากล้องอีกแล้ว
ขากล้องห่างแล้วอ้วนนะดิ
ไป โถ่เอ้ย ปูมาอย่างดี
เย็ดเท่เกินกู เจน อ้วนนะ
เรือลำนี้เขาบริการดีนะไม่ถึง200ไม่กลับ
โอเคเอางั้นเลยเหรอ
ใช่ไม่ถึงว่า ขโมยตังค์ลูกค้าไม่ถึง200ไม่กลับ
เองไม่ไปไม่ดี ขึ้นนิดนึง ขึ้นนิดนึงแป๊บนึง
<coughs> อีกแล้ว
โดนอวน
โดนแล้วเหรอ
อืม
แป๊บนึงนะ
ก็เห็นอยู่ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะกล้อง
เนิบเนิบดิ
นี่ไงได้ไหม
ไปไปไปออกมา
เอ้ย
รอดเดี๋ยวเลี้ยง
นั่นนั่นเห็นฉันเห็นอยู่
ทุกคนครับ เมื่อกี้ฝนตกใช่ไหมประมาณ5 นาที กู้อวนเสร็จเอ้ยกู้โยเสร็จก็ หยุดแม่งสักงั้นอะหยุดแบบงงๆอะคือหยุดให้เปียกกันเล่นๆอะ เนี่ยทุกคนคือเปียกกันหมดอะ ตกเพื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วเนี่ยน้ำก็เป็นสองสีนะครับทุกคนเห็นปะสองสีน้ำจืดลง
ไม่ใช่ครับทะเลแหวกนี่ตัวเองไม่เอาเลยว่ะ
เอาเรียกทะเลแหวก
เออ นี่ทะเลแหวกครับพี่
ผมไม่อยากดูทะเลแหวกดิผมอยากแหวกอย่างอื่นอะ
ทะเลแหวก เลยใช่ไหม
ใช่
เล่นเองนะผมไม่ได้
เอา50 เมตรนะ
สวยนะตรงนั้นอ่ะ วังเขา
<laughs> อุ้ย
นี่ไง
โดนคู่อีกแล้วครับน้ำเดือดอีกแล้ว หลังจากฟ้าหลังฝนก็
เฮ้ยไม่เอา
อือหือ
ตัวใหญ่เว้ยรอบนี้
อุ้ยยะ
ใหญ่
ยะ อุ้ย
นี่เริ่มงี้แดมดูไว้เพื่อทีมเวิร์ก
เฮ้ยจะหลุดแล้วนะตัวเองยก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 
ใหญ่จริงเหรอ
มันกอดด้วยเหรอ
ตามมาอยู่ ข้างๆ
เอ๊ะ
ใหญ่นะตัวใหญ่มากเลยตัวเนี้ย
เฮ้ย หมุนมานะหมุนมานะหมุนมาเรื่อยเลย
มันเรื่อยมันเรื่อย
เบรกจะหวานแต่ก็ไม่
หาอะไรตักได้ไหม หาอะไรตักได้เลยหนวดเดียวตัวเองช้าช้าตัวเองช้าช้าหนวดเดียวค่อยๆเล่นนะสาว
ช้าๆเออค่อยหมุน
เอาที่อะไรตักได้วะเนี่ย
ถังกระมังกระแป๋งกระแป๋ง
เอาที่อะไรตักได้
กระแป๋งอยู่ข้างล่างนั่นแจ๊ จาน ปั่นมาปั่นมาเจมปั่นมาปั่นมาเลย
ปั่นมาเรื่อยๆปั่นมาเรื่อยๆอย่าให้ใส่ย่อนเลยนะ
ตัวใหญ่นะ
เฮ้ยอุ้ย
ฮัลโหล
โยก็
กัดกัดกัดอุ้ยหอมหอม
โอ้
หอมใหญ่
อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
กินเปล่า มานี่ดิหมึกเนี่ยเพียบเลยนะ
อุ้ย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 
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย อย่ายกอย่างนั้น
ตีเองด้วยไม้นี้
ไหนถ่ายรูปนึงเยอะอ่ะเปิดหน้าเราหน่อย
เออ นี่ครับผมเรามาตกหมึกเราก็ขาดไม่ได้ก็คือ ซาชิมิปลาหมึกนะครับผม นี่ไอ้อึ่งทำให้นะครับขอบคุณครับ
มันหมุนแห้งแล้วมันแห้ง
จริงๆจะ
กลับไปต้องหยอด
เอาจากที่ตกได้มาแต่แบบกลัวกินไม่หมดไง
มันลื่นอยู่วะ
ตกได้200กว่าตัววันนี้เก็บไว้เอากินแค่2ตัวพอ
ถ่ายรูปเลยเหรอ
โคตรน่ากิน
จริงๆจะกิน
ผมขอป้อนก่อนชิ้นนึงนะพี่แมว ผมขอป้อนก่อนชิ้นนึงนะ ชอบกินปีกนะปีกมันอร่อยมากกับจิ้มกับวาซาบสูตรไต๋อึ่ง กรอบ สุดยอด
เจมส์แจม
ไม่มีที่ไหนแล้วจริงๆแบบนี้
ให้พี่ติดเครื่องเรือก่อนได้ไหมพี่อยากขึ้นมาแล้ว
ได้ครับได้ครับ
เรามาไกลแล้ว
สุดยอด เดี๋ยวให้แมวพี่บิวกินกัน ไปเดี๋ยวไปตักกันต่อ นี่ไง
นี่ครับตัวนี้แหละวัดซ้ำ
อุ้ยว่าซ้ำอีกที
ไม่ต้องซ้ำไม่ต้องซ้ำเดี๋ยวขาด
พอแล้ว
มาเรื่อยๆ
ค่อยๆหมุนมา
นี่แหละ
ตั้งคันไว้
เสียงนี้เลยใช่ไหมพี่เสียงนี้เลยลากอย่างนี้นะปื๊ดอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าของเจมันเล่นหวานป่ะ
ไม่หวานเลยไม่ค่อยหวานอะไรผมเปิดปรับเบรกให้ละ
น่าจะไม่ใหญ่
อะไรอ่ะหอมเหรอ
หอม
หอม
มาตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่ป่ะ
มีคู่มาปะว่า
ปลายหนวดนะ
โอ้โหหนวดเดียวเองอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่วาดตรงนี้วาดตรงนี้เดี๋ยวตกน้ำ
วาดขวา
อุ้ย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 
วาดตรงนี้
อย่ายกอย่ายก
วาดตรงนี้ดิ
โอ้ย
อย่ายกอย่ายก
ไม่สู้ด้วย
กระดองว่าอุ้ยหอมใหญ่
ไม่เว้งออกไม่อะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยมีตัวหลังด้วยวะน่ะ
มีปะ
ไม่มี
มีสองตัวสามตัวสามตัว
ไปเลย เดี๋ยวแจ๊คเอาเลยเอา
สามตัวพี่มาแล้วถึงแล้ว อุ้ยอุ้ยมาแล้วครับ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ไม้ต่อไม้ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้สองไม้ติด
เฮ้ย แจมดูสายกูด้วยนะอย่ารีบนะ
พี่อยู่ตรงไหน
อยู่นี้ดูสายด้วย มองไม่เห็นสายพี่เหรอ
ผมตรงนี้ เห็นพี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมผมอยู่ตรงนี้นะ
เวลาลงดูสายอ่ะ นี่โอ้ยอย่างใหญ่
มาแล้วมากันเรื่อยๆว่ะ
สองตัววะ
อุ้ย อะไรวะน่ะ หมดแล้วมั้ง
มีอีก
ฝูงหมดแล้วมั้ง
มีอีกมีอีก
ไว้เอ๊ะ
ไปหมดแล้วเมื่อกี้3-4 ตัวน่าจะขึ้นมาหมดแล้วใช่ไหมนะอึ่ง
อยู่นู้นอยู่นู้น
หนึ่งได้มาสอง
สองพี่แมวตัวหนึ่ง ครบแล้วล่ะเมื่อกี้เห็น3
มีอีก เขาทยอยกลับแล้วเหรอเนี่ย
เนี่ยครับนั่ง ยามเย็นนั่งตกหมึกดูพระอาทิตย์ตก
ต้นเขานัดแล้วกี่โมงแล้ว
ชิวๆ
ลูกค้าเขากี่โมงแล้ว
กี่โมงอะ
ตอนนี้เหรอพี่ตอนนี้6 โมงคือจะ5 โมงครึ่ง วิวดีดี
ครับบุหรี่นะ
นี่ครับ เมื่อกี้ก็
สวยเปล่า
ปิดกล้องพูดปุ๊บ ได้ตกได้อีกไม้หนึ่งก็มาเลยนะครับเมื่อกี้ที่พูด นั่งตกชิวๆว้าว อุ้ย
โอ้ยแก
น้ำตกนี่ครับผม
บุหรี่ยังเลย
วันนี้เราก็จะต่อเวลานะอึ่งถึงค่ำนะ
นานมาที
อุ้ยหอมด้วย
นานมาทีเอาให้สุดไปเลย
หอมน้อย
เอาแบบให้กลับไปบ้านแล้วหายคาอกคา
ให้จำอ่ะให้เข็ดอ่ะ
เอามาดีอันไหนอ่ะ
โอเคครับผมนี่คือหมึกของเรานะครับผมจำนวนทั้งหมด150ตัวนะครับโคตรเยอะในชีวิตนี้เยอะที่สุดแล้วที่ตั้งแต่ที่ตกมานะครับผมหมึกหอมหมึกอะไรวะหมึกหลอด150ตัวครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมขึ้นเฟซไต่ไว้ให้ครับไต๋อึ่งโอ้ยโคตรเยอะเยอะจริงๆนะครับผมวันนี้150ตัว เฮ้ยภูมิใจโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ